ผู้บัญชาการทหารบกเป็นหน้าที่อันมีเกียรติ ได้ทำหน้าที่ทหารของชาติ ปกป้องค้ำชูสถาบันพระมหากษัตริย์ สร้างสันติสุขให้ประชาชน ดำรงเกียรติศักดิ์ศรี ปฏิรูปกองทัพ นี่คือวาทะสุดท้ายของพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ ก่อนอำลาตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก และส่งมอบให้แก่พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ เป็นผู้บัญชาการทหารบกคนต่อไป โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบก และพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบกคนใหม่ ร่วมกระทำพิธีรับส่งหน้าที่ผู้บัญชาการทหารบก โดยได้กระทำพิธีสักการะศาลพระชัยมงคลภูมิ วางพานพุ่ม ถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้า พร้อมลงนามเอกสารรับส่งหน้าที่ผู้บัญชาการทหารบก จากนั้นจึงเดินทางมายังบริเวณพิธีรับส่งหน้าที่ผู้บัญชาการทหารบก พร้อมขึ้นแท่นรับการเคารพจากกองผสมสวนสนาม จากนั้นพลเอกอภิรัชต์ส่งหน้าที่พร้อมธงผู้บัญชาการทหารบก ให้กับพลเอกณรงค์พันธ์ โดยระบุว่าตามที่มีพระกรุณาโปรดเกล้าให้พลเอกณรงค์พันธ์เป็นผู้บัญชาการทหารบกตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และเป็นเกียรติอันสูงยิ่งของการรับราชการในกองทัพ ตนขอแสดงความยินดีด้วยความจริงใจ การปฏิบัติหน้าที่มาตลอดชีวิตรับราชการ ที่รู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาสอันสำคัญยิ่ง ในการทำหน้าที่ทหารของชาติ พิทักษ์รักษาความมั่นคงให้กับชาติบ้านเมือง ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ และสร้างสันติสุขให้แก่ประชาชน ในขณะดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก ตนมีความมุ่งหวังที่จะทำให้กองทัพบกดำรงไว้ซึ่งเกียรติและศักดิ์ศรี ในการที่เป็นสถาบัน เป็นรากฐานความมั่นคงของประเทศ ด้วยการพัฒนากองทัพบกในทุกด้าน และปฏิรูปให้มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพ ปรับตัวเข้ากับยุคสมัย มีการเปลี่ยนแปลงและก้าวทันต่อเทคโนโลยีสมัยใหม่ โดยให้เกิดผลสัมฤทธิ์ของภารกิจสำคัญ พลเอกอภิรัชต์กล่าวว่า สำหรับผู้บัญชาการทหารบกท่านใหม่ ตนเชื่อมั่นในความรู้ ความสามารถ และประสบการณ์ด้านฝ่ายอำนวยการ และผู้บังคับหน่วยในสนามและหน่วยปกติ อีกทั้งจิตวิญญาณของความเป็นทหาร และความมุ่งมั่นในการทำงานที่ยึดถือผลประโยชน์ และความมั่นคงของชาติเป็นสำคัญ ที่จะสามารถรับผิดชอบสานต่อภารกิจที่มาพร้อมกับตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก ภายใต้ผืนธงนี้อย่างดียิ่ง และจะนำพากองทัพขับเคลื่อนด้วยความมั่นคงเป็นปึกแผ่นต่อไป จึงขอส่งมอบตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกและการบังคับบัญชา ให้กับพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ในขณะที่พลเอกณรงค์พันธ์กล่าวว่า จากการที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ตนดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนั้น นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ตนขอน้อมรับหน้าที่อันมีเกียรตินี้ไว้ ด้วยความสำนึกในความรับผิดชอบเป็นอย่างยิ่ง ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการและดำรงตำแหน่งผู้นำสูงสุดของกองทัพบกนั้น พลเอกอภิรัชต์ได้แสดงให้เห็นถึงการเป็นทหารอาชีพที่มีอุดมการณ์แน่วแน่ทุ่มเทเสียสละ ในการทำหน้าที่เพื่อส่วนรวมอย่างเต็มกำลังความสามารถ และมีความจงรักภักดี อย่างมั่นคงต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ตนขอยืนยันต่อท่านทั้งหลายว่าจะสานต่อภาระหน้าที่ นโยบายและอุดมการณ์การทำงานของพลเอกอภิรัชต์อย่างเต็มความสามารถ ที่จะปกครองผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยความเป็นธรรมดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด และพร้อมจะนำพากำลังพลในกองทัพบก ปฏิบัติภารกิจบนพื้นฐานความสามัคคี ร่วมแรงร่วมใจ รวมทั้งพัฒนากองทัพบกให้มีความก้าวหน้าสามารถยืนหยัดเป็นสถาบันหลักด้านความมั่นคงที่ค้ำจุนประเทศชาติและราชบัลลังก์อย่างยั่งยืนตลอดไป ในโอกาสสำคัญนี้ตนขอรับมอบหน้าที่ผู้บัญชาการทหารบกและสายการบังคับบัญชาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป กองพันปฏิบัติการจิตวิทยาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ